หนึ่ง คือเส้นทางแห่งความสุข สองเส้นทางแห่งความทุกข์สามเส้นทางอันเป็นอุเบกขาเอกคตาหรือเส้นทางแห่งความเป็นอุเบกขาไม่สุขไม่ทุกข์ เรียกว่าอทุกขมสุขะ ไม่ว่าจะฝ่ายเป็นหยาบกลางละเอียด จิตล้วนแต่วางวาระไว้ ด้วยธรรมชาติของจิตรู้คิด เป็นสภาพจิตรู้คิดที่ มีคุณสมบัติในการปรุงแต่งตามหน้าที่ดี ทั้งฝ่ายเป็นปุญญาภิสังขารและอปุญญาภิสังขาร หรือฝ่ายเป็นอทุกขมสุขะ อทุกขมสุขะแปลว่าไม่สุขไม่ทุกข์อยู่เฉยๆนี่คือสภาพเจตสิกอันเรียกว่าเป็นสภาพเหตุปัจจัยอารมณ์ที่ทำให้เกิด ความเหนือจากจิต เข้ามาศึกษาตรงนี้นะว่าด้วยความสร้างของจิตรู้คิด ในจิตเป็นสภาพรู้แต่ขาดความฉลาดเฉลียวฉลาด ที่จะดูตัวมันเอง ทั้งฝ่ายปุญญาภิสังขารเกิดขึ้นจากสังขารเป็นจิตที่เป็นเจตสิกภายในจิต ทั้งฝ่ายอปุญญาภิสังขารคือบาปที่เกิดขึ้นภายในจิตเรียกว่าเจตสิกเหมือนกัน ทั้งฝ่ายเป็นอทุกขมสุขะก็เป็นเจตสิกเหมือนกัน คราวนี้มันก็มีระดับหยาบกลางละเอียดตามลำดับที่นี้นะ สุดท้ายมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือจิตสังขาร หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นเหตุแห่งอารมณ์และอารมณ์อยู่ในสถานที่เดียวกันนั่นเอง ด้วยความที่จิตไม่เข้าใจหน้าที่ของตนเองและไม่เข้าใจหรือไม่รู้เท่าทันคุณสมบัติของตนเอง คำว่าตนเองในที่นี้พูดก็เหมือนจะเป็นตัวตนแต่ก็อาศัยการพูดว่าเป็นตัวเองเนี่ยเพื่อจะเข้าถึงความไม่มีตัวตนของจิตวิญญาณนั่นเอง เหตุฉะนั้นแล้วจิต เป็นสภาพรู้ เจตสิกเป็นปัจจัยให้เกิด มีปัจจัยให้เกิดเรียกว่าสภาพสัมผัสปรุงแต่งภายในจิต เรียกว่าเจตสิก รูปเป็นสภาพแปรผัน แก่เจ็บตายสลายลงไป หรือแม้แต่สภาพทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่มีชีวิตเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงและหักพังทลายไป สลายไป จึงว่ารูปเป็นสภาพแปรผันนิพพานหลุดพ้น จิตก็สมควรรู้ว่า จิตคือสภาพรู้สภาพรู้ตัวมันไม่ใช่ใครสักคน หาตัวตนไม่ได้ไม่มีตัวตนให้จับต้อง เจตสิกเป็นปัจจัยให้เกิดคือสภาพอารมณ์ทั้งหลาย อย่างเช่นความสงบหรือความไม่สงบพวกนี้ก็เป็นเจตสิกทั้งหมด เป็นสภาพที่มันปรากฏขึ้นอยู่ภายในจะเรียกว่าองค์ประกอบของการกำหนดให้เกิดความสงบขึ้น เช่นว่านั่งพุทโธบ้าง กำหนดอานาปานสติบ้างกำหนดลมหายใจบ้าง หรือการเพ่งพิจารณาในสิ่งที่ปรากฏให้เกิดขึ้นทั้งอยู่เป็นระดับไปในรูปแบบของลักขณูปนิชฌานบ้างหรืออารัมมณูปนิชฌานบ้างคือเพ่งให้เป็นอารมณ์เดียวจนทั้งเกิด ปิตกวิจารปีติสุขเอกคตารมณ์เรียกว่าอาการห้าปรากฏขึ้น แล้วจะหมดไปตามวาระวาระนี่เรียกว่าทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌานอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าปฐมฌาน ทุติยฌานตติยฌาน จตุตฌาน วิตกวิจารหายไปเหลือปีติปีติสุขอุเบกขาปีติหายไปเหลือสุขสุขอุเบกขาสุขหายไปเหลืออุเบกขาเอกคตารมณ์ หรือความปรุง วิธีขั้นตอนในการเข้าถึงความสงบด้วยรูปแบบอรูปฌานพวกนี้เรียกว่าปุญญาภิสังขาร ก็จิตปรุงขึ้นสภาพที่จิตปรุงขึ้นหรือภาษาที่เกิดขึ้นจากภายนอกก็จิตปรุงขึ้นอีกเหมือนเดิมเรียกว่าเข้าไปยึดถือหรือให้ความสำคัญมั่นหมายในภาวะต่างๆสุดท้ายมาแล้วจะสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ปรากฏขึ้นมันเกิดขึ้นที่จิตตัวเดียว ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขาร ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโลกเรียกว่าอารมณ์กาม พอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสไม่พอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรส สภาพทั้งหลายทั้งปวงที่ปรากฏขึ้นสุดท้ายมันไปรวมอยู่ที่อธิวัชนะภาษา อธิวัชนะภาษาก็คือจิตจิตที่รองรับสิ่งทั้งปวง จิตที่เป็นตัวรองรับสิ่งทั้งปวงนี้นะ มันเป็นผัสสะโง่โง่ ซึ่งมันให้ความเคยชินว่าตัวเราและของเราหรือชีวิตเป็นเราแม้แต่ตัวรู้ก็ยังเป็นเราอยู่ มันจึงทำให้เกิด ผู้อยาก เรียกว่าอุปทาน ผู้อยากผู้ต้องการผู้อยากได้เพราะว่าผู้ตัวนี้มันคือ ความยินดีว่าเป็นตัวเราเข้าแล้วในตัวจิตวิญญาณนั่นเอง นี่ฉะนั้นทั้งสองภาคนี้จึงเรียกว่าเจตสิก คืออารมณ์ที่เหนือการควบคุมของจิตวิญญาณ แสดงว่าถ้าจะควบคุมอารมณ์ต่างๆนี้ได้หรือควบคุมเหตุของเกิดการเกิดอารมณ์นี้ได้ต้องศึกษาและเข้าใจว่าสภาพจิตทั้งหลายทั้งปวงเป็นอะไร เป็นอนัตตาหาตัวตนไม่ได้เป็นเพียงสภาวะธาตุรู้ด้วยประการหนึ่งมีคุณสมบัติพิเศษในการรู้คิด สามารถคิดได้ทุกอย่างสามารถคิดได้ทุกเรื่องคิดเรื่องดีก็ได้คิดเรื่องธุรกิจการงานก็ได้คิดจะทำอะไรก็ได้คิดจะพูดอะไรก็ได้ รวมถึงการคิดว่านี่คือเราก็ได้ เป็นสภาพจิตที่คิดขึ้นมาเองว่านี่คือเราก็ได้นี่เป็นเราก็ได้ เป็นตัวตนของเราก็ได้อย่างนี้เป็นต้น ก็สภาพจิตรู้คิดนี่แหละเป็นที่ตั้งแห่งอำนาจอุปทาน คือ จิตภายในนี่แหละสำคัญว่าดำริว่าหมายว่าอุปทานว่าเพราะจิตตอนนั้น ถูกอวิชชาห่อหุ้มไว้อยู่ เหตุฉะนั้น พึงสังเกตดูจิตดูใจของตนเองว่าเมื่อมีความสัมผัสถูกต้องเรียกว่าสิ่งที่เข้ามาสัมผัสทั้งรูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสก็ดี ทั้งเข้ามาสัมผัสถูกต้องผ่านเนื้อหนังร่างกายแล้ว ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งระบระไม วัตถุที่เข้ามาสัมผัสกับผู้รับรู้สัมผัสคือจิต เรียกว่าวัตถุที่ยึด วัตถุที่ยึดกับผู้ยึด วัตถุที่ยึดเป็นอะไรกันเล่านี่เกิดขึ้นตั้งอยู่เป็นแปลงระดับสลายไป ผู้ยึดคืออะไรกันเล่าที่นี้ผู้ยึดก็คือจิต ยึดแล้วเป็นของเราจริงหรือไม่ที่นี้ ยึดแล้วมันก็ไม่เป็นของเราที่นี้เป็นเพียงธาตุวัตถุเท่านั้นเองที่นี้ เหตุฉะนั้น ที่มาของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงก็คือจิตยึดเข้าไป แต่ถ้าตามธรรมชาติหรือตามธรรมดาของภาวะทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้แล้ว มันเป็นสักแต่ว่ารู้คิดไปตามหน้าที่ของจิตวิญญาณ สักแต่รู้คิดไปตามหน้าที่ของจิตวิญญาณหรือว่าสักแต่ว่ารู้คิดไปตามหน้าที่ของจิตนี่ว่าจิตสังขารก็ได้ เหตุฉะนั้นอารมณ์สงบก็ดีก็เกิดขึ้นจากจิตปรุงแต่งขึ้น อารมณ์ไม่สงบก็ดีก็จิตเป็นผู้ปรุงแต่งขึ้นสุดท้ายจิตก็เป็นสภาพรู้ที่ไม่มีชื่อตัวตนของตนไม่เป็นตัวเราเพราะมีสามัญลักษณ์ ด้วยความไม่มีตัวตนอยู่ดั้งเดิมอยู่แล้ว จิตเป็นสามัญลักษณ์ที่หาตัวตนไม่ได้แต่ใช้คำว่าจิตเพื่อให้เข้าใจแต่ตัวจิตเองที่แท้จริงก็ไม่ต้องใช้ชื่อหัวรู้ไม่ต้องใช้ชื่อว่าจิตก็ทำหน้าที่โดยเองเหมือนเดิม ก็ธรรมชาติเป็นอย่างนี้ ก็เพราะว่าเราไม่เห็นว่ากายนี้เป็นของเกิดขึ้นแล้วแก่แล้วเจ็บแล้วตาย หรือเห็นว่ากายนี้เป็นของธาตุวัตถุเป็นสภาพธาตุวัตถุ จึงต้องฝึกฝนการทำความเพียรพิจารณาในสิ่งต่างนี้เพื่อโน้มจิตให้เข้าถึงความเป็นจริง เรียกว่าหัดฝึกจิตฝึกใจของตนให้เคยชินกับธรรมชาติหรือเข้าสู่กระแสของธรรมชาติหรือสนใจธรรมชาติของการเกิดขึ้นตั้งอยู่เป็นระดับไปทั้งฝ่ายอันเป็นรูปร่างกายและทุกสรรพสิ่งในโลกหรือจิตวิญญาณเอง ให้เห็นเจอแสงการเกิดขึ้นตั้งอยู่เป็นระดับไปนะเรียกว่าให้เคยชินให้รู้จักให้เข้าถึงให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจในสิ่งต่างนี้เรียกว่าเข้าใจในเชิงวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะเทียบเคียงดูว่า ความเป็นพุทธศาสตร์ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนมีลักษณะอย่างไร ว่าสิ่งต่างนี้มีวิถีไปตามหน้าที่คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงระดับไป จนกระทั่งจิตเข้าถึงความเป็นตถาตา เนี่ยผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตตถาตาตถาตาพระตถาคตพระตถาคตคืออะไรคือเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธโคดมที่ก้าวเข้าถึงความเป็นตถาตาคนแรกเรียกว่าเป็นมนุษย์คนแรกที่เข้าถึงสัจธรรม เข้าถึงสัจธรรม เรียกว่าเข้าถึงกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกภาคส่วนทั้งกายนี้ด้วยทั้งจิตนี้ด้วยทั้งภาษานี้ด้วยทั้งรูปทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งรสทั้งโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัส ถ้าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตผู้ใดเห็นธรรมก็เห็นปฏิจจสมุปบาทผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทคืออวิชชาปัจจยาสังขารสังขารปัจจยาวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูป ก็คือจิตที่เห็นความโง่เขลาของตนที่สมมติเอาสิ่งที่ไม่ใช่ของตนว่าเป็นของตนเองนั่นแหละด้วยความไม่รู้จึงสมมติเอาเนื้อหนังร่างกายทั้งที่เนื้อหนังร่างกายเป็นเพียงแค่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเท่านั้น ดูกันได้แค่หนังห่อหุ้มเท่านี้แหละ พอตายลงไปแล้วก็ดูกันไม่ได้ดีไม่ดีมันก็ดูกันไม่ได้ตั้งแต่ยังมีคนยังไม่ตายเพราะเป็นที่ชุ่มแฉะไปด้วยเหงื่อด้วยไคลอย่างนี้เป็นต้น เต็มด้วยชรามรณะเต็มด้วยความเจ็บความไข้ความทุกข์ความเดือดร้อน มันเป็นอย่างนี้ ถ้าจิตมีความเห็นชัดว่าเป็นเพียงธาตุวัตถุ เป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุหรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเราด้วยไม่ว่าเป็นตัวเขาด้วยไม่ว่าจะเป็นสัตว์บุคคลหรือไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ภูเขา ถ้าจิตมันเห็นธรรมชาติหรือเข้าใจธรรมชาติหรือเข้าใจหลักของอนิจจังทุกขังอนัตตาเรียกว่าความรู้เบสิกเลยพื้นฐานเลย ความรู้พื้นฐานเรียกว่าความรู้ระดับอนุบาลของพระศาสนาเรียกว่าระดับโรงเรียนอนุบาลเลยแหละ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเรียกว่าระดับอนุบาลเลยทีเดียว เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยระดับอนุบาลมากถ้าเกิดว่าชาวพุทธไม่ยอมรับเรื่องนี้หรือไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเท้าความถึงเรื่องอื่น นี่คือความรู้เบสิกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงกายไม่เที่ยงจิตไม่เที่ยง รูปร่างกายของเราเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงระดับสลายไป หรือสิ่งที่เราชอบที่สุดมันก็ตกเป็นเมืองขึ้นของอนิจจังทุกขังอนัตตาเราไม่ตายจากมันมันตายจากเราเราไม่แก่จากมันแก่จากเราเราไม่เจ็บจากมันมันเจ็บจากเรา เราไม่แตกสลายจากมันมันแตกสลายจากเราเราไม่พลัดพรากจากมันมันพลัดพรากจากเรา มันจะเป็นอยู่อย่างนี้แหละ สุดท้ายเมื่อสิ่งที่เรากำลังชอบกันอยู่ แม้มันทำให้เกิดความสะดวกสบายและเพลิดเพลินขึ้นมา แต่มันตกเป็นเมืองขึ้นของความไม่เที่ยง เมื่อสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นหักพังทลายลงไป จิตของเราจะพบกับความเศร้าโศก เพราะหวงแหนสิ่งที่ เราชอบเรียกว่าพอใจในผัสสะ ที่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างอะไรไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนี่ พอใจในสิ่งนั้นเรียกว่าจิตพอใจในผัสสะผัสสะตรงนั้นก็อาศัยกายนี้ที่นี่ กายนี้ก็อาศัยจิตตรงนั้นเป็นผู้รับรู้ที่นี่สุดท้ายมาแล้วจิตมันตั้งอยู่ในที่ที่มันไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะจิตมันตั้งอยู่ในที่ที่มันไม่ยั่งยืนเท่าไหร่นะ แล้วเราจะเรียกร้องเอาอะไรที่นี่นะเราจะร้องไห้ฟูมไฟเศร้าโศกวิปโยคอะไรลำพันอะไรลำพันได้ประโยชน์อะไรที่นี่นะในเมื่อโลกนี้เป็นอย่างนี้ จึงต้องศึกษาให้เข้าใจว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิสมุปบาทผู้ใดเห็นปฏิสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้นั้นเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตก็คือเห็นตถาตา เป็นเช่นนั้นเอง อนัญญาตาเป็นเช่นนั้นเอง อัตถตาเป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนั้นอวิชชาตาเป็นเช่นนั้นเองเป็นเช่นนั้นอนัญญาตามันไม่เป็นอย่างอื่น ให้เป็นเราเป็นอเนกชาติมันก็ไม่เคยเป็น ให้เป็นตัวตนของเราก็ไม่เคยเป็น มันก็เป็นธาตุอย่างเดิมนั้นเป็นสักแต่ว่าธาตุเสียด้วย ถ้าเราไม่ต้องการที่จะทุกข์หรือที่จะเศร้าโศกแล้ว ก็ไม่ต้องยึดถือสิ่งต่างๆนี้ว่าเป็นตัวของตัว เหตุฉะนั้นสัมมาวายามะจึงเป็นส่วนสำคัญอยู่ทีเดียว สัมมาวายามะเรียกว่าทำความเพียรชอบ ทำความเพียรชอบ เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วภายในใจของตน และก็เพียรระมัดระวังบาปใหม่ที่จะเกิดขึ้นไม่ให้เกิดขึ้น เพียรสั่งสมกุศลให้ถึงพร้อมภายในใจของตนก็คือความมีสติสัมปชัญญะและตัวปัญญานั่นแหละเรียกว่ายอดของกุศล สั่งสมกุศลให้ถึงพร้อมภายในใจของตน เพียรรักษากุศลนั้นไว้มันก็รักษาใจเนี่ยนะ แต่ว่าได้สิ่งใดในโลกไม่ประเสริฐเท่าได้ใจตน ดีใดในโลก ดีใดในโลกไม่มีโทษดีนั้นชื่อว่าดีเลิศได้สิ่งใดในโลกไม่ประเสริฐเท่าไรใจตน ก็หลวงปู่มั่นไว้อย่างนั้น สิ่งที่เราพอใจหวงแหนผัสสะสัมผัสเมื่อมีว่าเป็น สิ่งต่างๆเหล่านั้นทำให้เพลินใจอยู่ชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็จะต้องจากไปในสักวัน ความสุขชนิดนั้น ตกอยู่ใต้กฎอำนาจ อนิจจังทุกขังตาอย่างเห็นได้ชัด ถ้าไม่ปรารถนาที่จะเศร้าโศกวิปโยคอะไรรำพันเสียแล้ว ก็พึงถอนความเข้าใจ ในสุขนั้นเสีย ก็เพราะว่าความอยากได้สุขความปรารถนาต้องการความสุขหรือความสมบูรณ์แบบในความสุขที่เราคิดขึ้น มันนำไปสู่ความทุกข์นานาประการ จะได้ว่าความพอใจในกามคุณทั้งหลาย เปรียบเสมือนความสุขที่ได้ในระดับของหยดน้ำในยอดไม้ หรือหยดน้ำค้างในยอดหญ้า แต่ความทุกข์นานาประการที่ตามมาภายหลังเปรียบเสมือนน้ำในสาธร เหตุฉะนั้นพึงถอนลูกศรคือความเห็นผิดภายในจิต ของตนให้หมดไป จะบอกว่าลำพังความอยากไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่นะ ปัญหามันคือผู้อยาก ผู้อยากกลายเป็นผู้ตรงไหน มีแต่ธาตุสี่จิตเป็นผู้ตรงไหนมีแต่ของว่างเปล่า รู้แต่ไม่มีตัวตนมันจะไปใส่คำว่าผู้อยากหรือตัวตนผู้อยากไม่ใส่ไม่ได้ อนัตตา มันปราศจากการอยู่ตรงนั้น ใช่แล้วภาวะจิตเป็นสภาพรู้คิด มันคิดได้มันรู้ได้มันรู้ได้มันคิดได้ จิตเป็นสภาพรู้คิด เจตสิกเป็นปัจจัยให้เกิด ก็คือสภาพเหตุแห่งอารมณ์และตัวอารมณ์นั่นแหละที่มันเกิดขึ้น รูปเป็นสภาพแปรผัน นิพพานหลุดพ้น จิตเจตสิกรูปนิพพานจิตเจตสิกรูปนิพพาน เอาย่นเข้าจิตสตินิพพานจิตสตินิพพาน นิพพานว่าสภาพรู้สภาพรู้ที่ไม่มีชื่อ ไม่ทราบจะพูดอะไร รับรู้หมดทุกอย่างแต่ไม่ยึดถืออะไรสักอย่างแม้กระทั่งตัวมันเอง นี่มันจบอยู่ตรงนี้มันจบไปอยู่ตรงนี้ แต่ในเรารับรู้ทุกอย่างเหมือนกันแต่เรายึดเอาทุกอย่าง ปัญหารุงรังรกรุงรังในจิตของเรามันจึงไม่หมดไป เพราะเราเป็นผู้ยึดเข้าไปเอง น้ำอยู่แต่น้ำเสี้ยนอยู่แต่เสี้ยน เราแกว่งเท้าหาเสี้ยนเอง โลกมันก็อยู่กับโลก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสก็อยู่ของมันเฉยๆแต่เราแกว่งจิตแกว่งใจของเราไปชนเข้าเอง นั่นโทษคนอื่นไม่ได้เราโง่เองที่วิ่งไปชนเอาของเขา ถ้าเกิดดูแล้วไม่ชนปัญหาก็ไม่เกิด พึงระมัดระวังเหมือนกับเท้ากับเสี้ยน อย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยน อย่าแสวงหาแต่เรื่อง หยุดนิ่งๆอย่างฉลาดได้รับรู้สุดสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างตามความจริง เมื่อรู้ตามความจริงแล้วก็ปล่อยวางไปลงตรงนั้นแหละ ทั้งสิ่งที่ถูกรู้และผู้รู้เป็นอนัตตาทั้งนั้น เอาเราพรไป
ยะถาวาริวหาปุราปาริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังป ติตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุ สัมมาโรโควินัสตุ
เต ภะวัตวันตะราโย
สุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีริสานิจังบุทธาปจายโน จันตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง
อายัญจะโคดักขิ
กินาดินนาสังกัมมิสุปฏิทิตัง ทีกรตังตยสันทานาโสปกปติ
โส
ยาติธัมโมจายังนิทัตติโต เตตานังปุชาจดาวรารา บารัญจังภิกขุนัมมนุปรินัง
โต ปุญญังปัสสุตัง
อนัปปกันติ
ภาวตุสาปมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัมบัมพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ภาว
ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบันธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ภาว
ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
สัพพสังฆา
นุภาเวนะสดาโสทีภาวันตุเต เพิ่นสนิทเนี่ยเพิ่นสนิท เนี่ยพักอยู่ที่ภูพาน นี่ว่ามาวันเดียว2 วัน แพทย์พอสว แพทย์ คนสกลนครนี่โชคดี เอาไป
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ